โอเคนะครับวันนี้ก็จะพา มาชมตัว Highlander เกรด L นะครับเป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้แปด สปีดของเรานะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัว เกียร์ออโต้แปด สปีดของเรานะครับ ขับง่ายประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ ตัวนี้สำหรับเกียร์ออโต้แปด สปีดของเรา ตัดโอเคนะครับสำหรับเกียร์ออโต้ ของเรานะครับ isuzu นะครับจะเป็นเกียร์ ทู in วัน ทุกเกรดนะครับ สามารถ ปรับได้ทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เล่น manual ก็ได้นะครับถ้าเรา มันจะมีบวกกับลบนะครับ มาดู หัวเกียร์นะครับ บวกกับลบ ถ้าลบก็คือลดเกียร์ ถ้าบวกก็คือเพิ่มเกียร์ สามารถเล่นเกียร์ได้ทั้งสองระบบนะครับ สำหรับเกียร์ออโต้แปด สปีดของเรานะครับ ลูกค้า ท่านไหนสนใจก็สามารถเข้ามา ชมรถของเราได้นะครับ อยู่ที่โชว์รูมอีซูซุเฮียบหงวนอุดรธานีสี่แยกบ้านจันทร์นะครับ โอเค เบอร์โทรนะครับของมาวินอีซูซุเฮียบหงวนอุดรก็ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง หนึ่ง สอง สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง หนึ่ง สอง สี่ ห้า นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจเข้ามาทดลองขับก็สามารถโทรเข้ามาล่วงหน้านัดไว้ก่อนก็ได้ หรือเข้ามาสอบถามที่โชว์รูมได้เลยนะครับ วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ